สวัสดีครับแฟนผีแดงทุกท่าน วันนี้ช็อตเด็ดผีแดงก็จะมาขอพูดถึงผลงานอันยอดเยี่ยมของเอดิสันคาวานี่กันนะครับ ซึ่งก็จบกันเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างเซาท์แฮมป์ตันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งเกมนี้บอกได้เลยว่าเป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นเร้าใจครบรสครบทุกอารมณ์จริงๆ ในครึ่งแรกเนี่ยเป็นทางของเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่นำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ซึ่งในครึ่งเวลาหลังเนี่ยโซชาก็ได้แก้เกมโดยการส่งเอดิสันคาวานี่ลงมาเป็นตัวช่วยในเกมรุกนะครับ ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ทำให้ทีมผิดหวังเลยจริงๆ เพราะว่าคาวานี่ลงมาปุ๊บเนี่ยสามารถยิง สอง ประตูแล้วก็แอสซิสต์หนึ่งประตูช่วยให้ปีศาจแดงเนี่ยแซงกลับมาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้สำเร็จที่ สาม ประตูต่อสอง ก็ถ้าใครได้ดูสดในนัดนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นความรู้สึกที่สุดยอดจริงๆนะครับ ทั้งนี้เนี่ยคนที่ได้รับเครดิตไปเต็มๆเลยก็คงจะหนีไม่พ้นเอดิสันคาวานี่ละครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นการขยันหาพื้นที่ว่าง การขยันไล่บอล หรือว่าการส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เล่นอย่างง่ายๆ แบบนี้เนี่ยก็คงจะได้ใจแฟนผีไปเต็มๆละครับสำหรับคาวานี่ แล้วเพื่อนๆแฟนผีแดงล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเอดิสันคาวานี่ สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานแฟนผีแดงกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ